รถบรรทุกยานพาหนะที่เรียกได้ว่าใช้งานได้หลากหลายและสารพัดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นขนของย้ายบ้านขนย้ายสัตว์เลี้ยงและนอกจากนี้รถบรรทุกในญี่ปุ่นก็ยังมีหน้าที่ที่หลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีกับการรับจ็อบพิเศษโดยการพุ่งเข้าใส่ผู้คนที่ไม่ดูตาม้าตาถั่วเวลาข้ามถนนและแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะได้ไปยังต่างโลกนะครับและก็มีอีกหลายคนเช่นกันนะที่จะต้องไปยังยมโลกวันนี้ผม Anime Zone และ
ผม Kaos จะขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ 10 ฉากโดนรถบรรทุกชน ซึ่งจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นก็ไปรับชมกันเถอะครับ
กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ channel Anime Zone โซนมาของคนไวโซนนั่นเองนะครับ
ซึ่งสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาในรูปแบบใหม่กับ 10 ฉากโดนรถบรรทุกชนในโลกอนิเมะ
จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นก็ไปดูอันดับที่10กันเลยดีกว่า
ไปเลย
<laughs> อันดับที่10เนี่ยเรียกฉากนี้ว่าอะไรครับ Kaos
ขอตั้งชื่อฉากนี้ว่าโดนรถชนแต่ไม่ตายแถมได้เมียด้วยนะฮะ
เอ้ยมันเป็นยังไงวะ
ฉากนี้นะครับผมก็มาจากเรื่องโทนิคากุคาวาอินะครับผมก็เปิดเรื่องมาที่พระเอกของเราไงคือเขานี่กำลังโอ้อวดกับชีวิตว่าอ๋อชีวิตผมนี่มันมีแต่ของดีๆไงผมแม่งเก่ง
อืม อ่าฮะ อ่า
เรียนก็เก่งอะไรเงี้ยและขณะที่เดินอยู่เนี่ยก็ตานี่ก็ไปเหลือบไปเห็นสาวไง
เออ อ่าฮะ
สาวกำลังจิบกาแฟไงแล้วเธอคนนั้นนี่คือน่ารักมากไงแต่เขาไม่ได้สนใจเธอนะเขาสนใจกาแฟอุ้ยกาแฟรสใหม่นี่หว่า <laughs> ขอจิ้มหน่อยเธอ
ครับ ครับ อืม อ่า อ่า เออ
ด้วยความที่แบบอยากกินไงก็เลยเดินไปไม่ดูตามมาตราทาง
เออ ครับตามมาตรฐานคืออะไร
อะไรคือตามมาตราทางวะ
<laughs>
<laughs> เอาเป็นว่าเขาเดินแบบไม่ดูทางไงก็เลยทักคุงได้โผล่มาแล้วเป็นไงต่อ
เออไม่ดูทาง ถ้าคุงก็บอกว่ากาแฟอย่างนั้นเหรอขอดื่มด้วยคนสิ <laughs>
<laughs> ก็คือแบบทักคุงเลยชนเพราะว่าแย่งกาแฟกับพระเอก
เออแย่งกาแฟกันนะฮะแล้วหลังจากนั้นเขาตายไหม
ไม่ตายเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นก็ให้กาแฟแล้วบอกว่าดื่มกาแฟของฉันแล้วเนี่ยต้องเป็นผัวของฉันด้วยนะ <laughs> ก็คือได้ทั้งกาแฟได้ทั้งเมีย
<laughs> เออก็บอกว่าเออนี่เบอร์ดี้ 3 in 1 อีลีเดอร์ <laughs> อ่ะไปที่อันดับต่อไปกันเลยดีกว่า
อันดับที่9ครับผมฉากนี้ขอเรียกว่าอะไรกันครับ
ฉากนี้เรียกว่ามึงรู้เปล่าว่ากูชื่ออะไรนะ
มันเป็นยังไงฮะฉากนี้
คือเรื่องนี้เนี่ยมาจากเรื่อง Death Note นั่นเองนะครับก็ฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่พระเอกของเราเนี่ยหิวไงตอนดึกแบบอยากจะออกไปหาอะไรกินทีนี้ก็เขาก็หยิบนิตยสารขึ้นมานะครับแล้วจังหวะนั้นเองเนี่ยก็มีแบบกุ้ยไงกุ้ยแบบแก๊งข้างถนนนะฮะกำลังแบบว่ารุมเร้ากระชากกางเกงอยากจะแบบเฮ้ยน้องสาวขอดูหน่อยกางเกงในสีอะไรวะ
ครับผม อ่า ฮะ อืม อ่า
จังหวะนั้นเองด้วยความเป็นพระเอกไงพระเอกก็แบบว่าเอ้ยได้สมุดมาใหม่อาจารย์แจกก็เลยรู้สึกอยากจะลองเขียนใครสักคนหนึ่งแต่นึกไม่ออกจังหวะนี้เองก็แบบไอเนี่ยตะโกนชื่อขึ้นมาฉันชื่อประยุทธ์ <laughs> แล้วทีนี้เนี่ยก็นะฮะเรียบร้อยพระเอกก็เขียนชื่อลงไปแล้วในสมุดเนี่ยมันเป็นสมุดอะไร
เขาลืมดูไงเขาเรียกว่าสมุดที่อาจารย์ให้ทั่วไปเปล่ามันเป็นสมุดเดธโน้ตเนี่ย
เดนโน้ต
ก็ซวยกันไป
ซวยกันไปนะฮะ น้ำท่อม
<laughs>
ปั้งเข้าไปก็คือน้ำท่อมกระจาย
อ่า
นะก็เป็นฉากที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวก็แล้วกันนะสำหรับวินแลนด์ซากะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ซอมบี้แลนด์ซากะ
ซอมบี้สัก
นะฮะ
มาที่ฉากต่อไปครับผมฉากนี้ขอตั้งชื่อว่าอะไรกันครับ
อันดับที่7ของเราในวันนี้เนี่ยต้องเรียกว่ามึงรอดมาได้ยังไงนะครับจากกัปตันซึบาสะปี 2018 นะมันเป็นยังไงฮะ
ก็เป็นฉากที่พระเอกของเราเนี่ย ยังเด็กอยู่ไงก็เลยเล่นบอลโดยแบบไม่ดูทางไงแล้วอยู่ดีรถบรรทุกก็โผล่มาไงแล้วพ่อแม่นี่คือวิ่งมาละแล้วเขาเนี่ยก็บอกว่าหยุดก่อนขออร่อยกับ Kinder Bueno ก่อน
หยุดก่อน
<laughs> ก็
<laughs> ก็คือยังไม่เข้าแต่เดี๋ยวก่อนขออร่อยก่อน
อ่า อ่า
<laughs> รถบรรทุกก็บอก ก็จะแบบจะเบรกแล้วไง
อ่า
<laughs> ก็เหมือนกัน
ขออร่อยก่อน
<laughs> ขออร่อยกับ Kinder Bueno ก่อน
มันอร่อยอ่ะมันทำยังไงได้อ่ะมันอร่อย
มันอร่อย ก็จะไหวก็ชนเข้าไปนะแต่จังหวะนั้นเนี่ยคือเขากอดลูกฟุตบอลมาไง
อ่า แล้วฟุตบอลก็ปกป้องไว้แล้วมันเด้งไงมันเด้งแล้วมันหมุนติ้วติ้วติ้วไงแล้วมันไม่ตายได้ยังไงมึงรอดไปได้ยังไง
ก็ไม่ตาย ก็ มึงรอดมาได้ยังไงดีกว่านะ
ก็
ไป
ราวๆนี้นะฮะสำหรับฉากนี้
พอจะเป็นเท่านี้ดีกว่า
อันดับที่6ครับผมฉากนี้ขอเรียกว่าอะไรครับ
ฉากนี้เนี่ยขอเรียกว่ากรลลฮะจากเรื่องซึกะเทนมะนะฮะ
อ่าฮะฉากนี้มันเป็นยังไงครับผม
ฉากนี้เนี่ยก่อนจะไปที่ฉากนะไปที่กรลลก่อนอะไร <laughs> ชื่ออะไรของมึง <laughs> หลายคนอาจจะงงกรลลนี่ย่อมาจากกุลักโลลีนะเอาเป็นว่าเป็นรหัสลับเอาไว้ หลีกเลี่ยง FBI Open Up ก็แล้วกันนะเอาเข้าใจตามนี้
ก็เป็นฉากที่พระเอกเราเนี่ยเลิกเรียนไงกำลังเดินทางกลับบ้านแล้ว
ครับ
กำลังเดินทางข้ามถนนไงแล้วถนนอ่ะมันก็ขึ้นไฟสีเขียวแล้วนะก็คือข้ามได้แต่ พอดีพระเอกลืมไปว่านี่อยู่ในประเทศ Southeast Asia ไงก็เลยแบบ
Southeast Asia
<laughs> ก็เลยแบบรถบรรทุกที่โผล่มาแล้วแล้วด้วยความเป็นพระเอกอ่ะเขาเลยพุ่งไปช่วยเด็กสาวตรงหน้าไงแล้วแบบตายแทน
โดนกระทืบ
ก็ตายกันไป
แล้วไม่รู้ว่ามันเป็นพระเอกหรือเปล่า <laughs>
<laughs> มันคือพระเอกเลยมันคือพระเอก
แต่มันคือพระเอกก่อน <laughs>
<laughs> มันคือพระเอกถ้าเป็นพี่เนี่ยพี่จะเข้าไปไหม
ไม่ฮะ <laughs> ไม่ผม stepmom <laughs> มาอันดับต่อไปกันเลยดีกว่าอันดับที่5นี่ครับฉากนี้เรียกว่าอะไรฮะฉากนี้
<laughs> มิตรภาพไม่เสื่อมคลายครับผมถ้าสหายไม่ตายห่า จากเรื่องอาจินครับผม
คือมันเป็น
นะ
ยังไงถ้าสหายไม่ตายห่าเนี่ย
ก็คือฉากเนี่ยคือพระเอกเราเนี่ยเดินมาแล้วเท่ๆเลย edgy มาเลยก็คือเพื่อนเรียกแล้วแต่ไม่ฟังไง
ไม่ฟัง
เขาเดินมาด้วยความเท่ไง
มีอีโก้
มีอีโก้แล้วเขาก็ไปดูทางไงไปดูตามมาตาเรือรถบรรทุกนี่ก็พุ่งมาละแล้วเขาก็ พุ่งไปรับรถบรรทุก
ไม่ใช่ <laughs> คือเดินกำลังเดินอยู่ข้างถนนนี่แหละแต่ว่ารถบรรทุกเนี่ยพุ่งออกมาจากในเลนนะก็เลยขึ้นมาบนฟุตบาทแล้วก็ลากเข้าไปตบกลางสี่แยก โอ้ย
โอ้ยโอ้ยผมพ่อผมยังไม่เคยตบหน้าผมเลยนะ
แล้วพ่อมึงเป็นใครกูไม่รู้จัก เกวจี้ แล้วตั้งแต่
แล้วแทนที่เขาจะตายเนี่ยเขาเป็นยังไง
ฉากนั้นเนี่ยก็มีฝูงแมลงหวี่แมลงวันมาตอมเขาไงมันก็เลยแบบ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
มันเป็นพลังของเขา
มันคือพลังของเขาคืออาจินนะมัน
ก็คือ เขาเนี่ยเป็นอาจินเขาไม่ตายแน่ดิ
เป็นอาจินไงเขาไม่มีวันตายไงเพื่อนก็เลยแบบว่าเฮ้ย
อ่ะฮะ
มิตรภาพไม่เสื่อมคลายถ้าสหายไม่ตายห่าแต่นี่มันไม่ตายจริงด้วยไอ้เหี้ยเลิกคบเลย <laughs> อะไรอย่างนี้
เลิกคบดีกว่า
จับส่งทางการแม่งเลยดีไหมอะไรเงี้ยนะฮะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่าสนุกดีนะก็อย่าลืมไปหาดูแล้วกันนะอ่ะ
อันดับที่4ครับผมฉากนี้ขอตั้งชื่อว่าอะไรกันครับ
ฉากนี้เนี่ยเขาตั้งชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือความผิดของไทยรัฐ
<laughs> มันเป็นยังไงครับผมฉากนี้
จากนี้เนี่ยจากเรื่อง Bungo Stray Dogs นะฮะก็คือเป็นฉากที่
นะฮะ
พ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ไงแล้วก็เดินมาแล้วก็มีลมพัดอุ๊ฟชูนะแล้วด้วยความที่เขาแบบว่ายังอ่านไม่หมดไงลมก็พัดกระเด็นไปเขาก็เสียดายไงวิ่งตามไปเก็บสักหน่อยแล้วทีนี้เนี่ยทักคุงก็พุ่งเข้ามาแต่ก็ยังก่อนยังไม่ชนแล้วถอยก่อนขอไปอร่อยกับ
อ่า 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 ยังก่อน
Kinder Bueno ก่อน
อ่า
<laughs> แล้วหนังสือพิมพ์ก็ลอยกลับเข้ามือเฉยเลยแล้วก็ไม่ตายนะครับก็จบกันไปกับอันดับนี้
อืม
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ใช่เหรอพี่มันตายไม่ใช่เหรอ
<laughs>
<laughs> มาครับผมเราเข้าสู่3อันดับสุดท้ายนะครับผมอันดับที่3ครับผมฉากนี้ขอตั้งชื่อว่าอะไรกันครับ
ฉากนี้เนี่ยขอตั้งชื่อว่าไม่ต้อง
มากันอันดับที่2ครับผมฉากนี้เขาตั้งชื่อว่าอะไรกันครับ
ฉากนี้เนี่ยขอเรียกว่าชนแบบนี้เนี่ยพวกมึงก็ยังกล้าจะนับเนาะ <laughs> จากเรื่องรีบอร์นนะฮะ คือมันเป็นยังไงฉากนี้
ฉากนี้เนี่ยรีบอลเราเนี่ยก็คือหยิบปืนมายิงละเขายิงกระสุนดับเครื่องชนไปแล้วทำให้ซึนะเนี่ยมีความรู้สึกแบบว่าฉันต้องไปสารภาพรักกับเคียวโกะจังให้ได้แล้วเขานี่ก็เสื้อผ้าขาดไงแล้วก็
ครับ อืม ครับ
วิ่งไปทั่วหมู่บ้านเลยเพื่อไปหาเคียวโกะจัง
อืม
ซึ่งเขาเนี่ยก็วิ่งไปแล้วรถบรรทุกเนี่ยก็วิ่งมาละ
ครับ
<laughs> มันสวนกันไงมันสวนกันแล้วมันเป็นยังไงอะ
อืม มันสวนกัน ก็คือ เจ้าของรถบรรทุกเนี่ยเขาเหยียบเร็วไปหน่อย
อ่า
<laughs> แทนที่จะชนแต่กลายเป็นไอ้ซึนะแม่งวิ่งไปชน
<laughs> เหมือนผู้กำกับวางคิวผิดไปหน่อยนะฮะ
วางคิวผิดไปหน่อยก็คือแบบมันผิดคิวมันออกมาเร็วเกินไปนะฮะก็เลยทำให้ซึนะเนี่ยวิ่งไปชนรถบรรทุกแล้วกระเด็นไปไหนไม่รู้นะเอาเป็นว่าไปติดตามกันเอาเองแล้วกันนะ
อันดับที่1ครับผมฉากที่เขาตั้งชื่อว่าอะไรกันครับ
ฉากนี้เนี่ยก็จากเรื่อง Zombieland Saga กันอีกแล้วนะฮะ
อีกแล้วเหรอเบื่อไหม
เบื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเบื่อกัปตันคอลีนมาแล้ว
โอ๊ย
รับไปอ่ะดิโซสีคอรีน
ไอ้เหี้ยโคตรเก่า <laughs> นะน้องๆนี่อาจจะงง Generation Gap นะฮะ
เราเข้ามาสู่อันดับที่1กันใหม่นะครับผมก็อันดับนี้ผมก็จากเรื่อง Zombieland Saga ก็คือเป็นฉากที่นางเอกของเราเนี่ยจะออกไปวิ่งเล่นไงเพราะว่างานคอนเสิร์ตต่อไปเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเธอเนี่ยต้องออกกำลังกายกันหน่อยเธอนี่ก็วิ่งออกไปรถนี่ก็มาเลยคันเดิมเลยแล้วลุงนี่ก็เปิดประตูออกมาแล้วลุงพูดว่าอะไรพี่
ลุงพูดว่า <laughs> ลุงก็ดื่มทุกเช้าเหมือนกันนะ
ดื่มแบนเหรอพี่
<laughs> ครับ <laughs> ลุงก็บอกเฮ้ยไม่ได้น้ำท่อมที่นี่ยังไม่ถูกกฎหมายรีบขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลย
แล้วก็ขออร่อยกับ Kinder Bueno ก่อน
ครับก็คือจะเล่นได้ <laughs> อ่ะเราพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะสำหรับ10 อันดับเฮ้ยแต่ว่านี่มันช่อง Anime Zone นะเว้ย Kaos เราจะมาจบแต่เพียงเท่านี้ไม่ได้นะเว้ย
มันต้องมีแถมไงถ้าไม่มีแถมมันจะไม่ใช่ Anime Zone
จริงนะฮะซึ่งอันดับแถมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์
เฮ้ยบ้าน่ะรายการเรามีแขกรับเชิญด้วยแล้วเนี่ยอันดับพิเศษครับผมฉากที่เขาตั้งชื่อว่าอะไรกันครับ
ฉากนี้เนี่ยขอเรียกว่ามึงเนี่ยก็ซึ้งไม่ดูตามาตาถั่วซะเลย
มันเป็นยังไงครับผมฉากเนี้ย
ก็เปิดเรื่องมาที่เด็กสาวคนหนึ่งครับนั่งเล่นชิงช้าอยู่คนเดียวนะฮะแล้วทำไมมันต้องเรียกว่าชิงช้าครับคุณ Anime Zone
ก็เพราะว่ามัน ไม่เร็ว
แล้วทำไมมันต้องเรียกว่าชิงช้าครับคุณ Anime Zone
ก็เพราะว่ามันไม่เร็ว
ไม่เร็ว
โอ้แล้วจังหวะนี้เด็กบอกโอ้ทนไม่ได้โอ้ทำไมกูต้องมาฟังมุกแบบนี้เนี่ยแล้วเธอก็เห็นไงว่าเอ้ยเย็นแล้วนี่หว่ายังไม่ได้วิ่งเลยแล้วเธอก็ออกวิ่งออกไปฮะ
เออ ก็คือทนไม่ไหวละไอ้เหี้ยไม่อยากฟังมุกส้นตีนของพวกนี้ละวิ่งหนีไปให้ไกลจากโลกใบนี้แล้วกัน
แต่วิ่งไปไม่นานก็เจอพ่อแม่ไงก็ดีใจดิ
ดีใจ เออ จังหวะนั้นไม่ได้เจอกันนานไง คือแบบแม่หนูทนไม่ไหวแล้ว <laughs> ขอกอดหน่อย
ส่วนทักคุงนี่ก็บอกเลยว่ามึงมากอดอะไรกันตรงนี้
หนูก็แบบไม่ได้กอดพ่อแม่เลยถ้าคุงกอดแทน
ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า
อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 10 อันดับฉากโดนรถบรรทุกชนในโลกอนิเมะ มีใครไปต่างโลกไหม
ก็มีบ้างไม่มีนี่หว่า
ไม่มีเลยแหละ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีนี่หว่า ไม่มีเลย ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Anime Zone และ Kaos กันด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าทุกคนให้การสนับสนุนพวกเราเนี่ย พวกเราก็จะยังไงฮะ
เราจะกลับมาทำต่อครับผม
เอ้ย ทำไปคนเดียวมึงเถอะไอสัตว์ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามจนถึงตอนนี้นะครับ
<laughs>
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้
รักน้ำรักปลา
รักซากุระบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ上空すべて越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページ。